คุณกำลังพบเจอปัญหานี้ใช่ไหม ID ไม่โหดเล่นสู้ไม่ได้ ต้องนี่เลย เพจซื้อขาย ID by TALAY-TALAI ซื้อขาย ID ปลอดภัยแน่นอนรวดเร็วทันใจ ลิงก์ใต้คลิปนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีเข้าเกมแบบ Google Play หรือ Game Center นะครับ โดยที่ไม่ได้เข้าทาง ID KONAMI นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราก็เข้าไปตรงที่เดิมเลยนะครับ3ขีดล่างขวานะครับData Transfer แล้วก็นี่ครับ กดบนนะครับปุ๊บ นี่เห็นไหมฮะมันก็จะเด้งหน้านี้เลยนะ สมมุติไม่เด้งหน้านี้นะครับ ให้กดพับจอหนึ่งทีนะ แล้วเข้าได้เลยครับ นี่เรียบร้อยนะครับแค่นี้ก็จะเข้าได้แน่นอนแล้วนะครับ สำหรับใครที่จะเข้า ID โดย ผูกแบบ2อย่างไว้หรือผูกแค่อย่างเดียวคือ Google หรือ Game Center นะครับ เข้าให้ดูก่อนนะครับว่าเข้าได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับเข้าได้นะครับโอเค ประมาณนี้ครับประมาณนี้ โอเคเห็นไหมนะครับเข้าได้นะครับเข้าได้ปกติเลย โอเคครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวให้ดูนี่ก่อนอีกทีนึงว่า ID มีผู้เลิกคุ้นเพจด้วยนะครับนี่เห็นไหม โอเคครับ
โอวิริยาทำไมคุณถึงน่ารักอย่างเงี้ยโอวิริยาคุณได้ใจผมไปเลยนะ baby โอวิริยาคุณทำไมทุกอย่างมันดูสดใสโอวิริยาก็อยากจะมองแต่คุณตรงนี้อยู่เรื่อยไปโอวิริยา is my girl เธอเพียงคนเดียวทำมาเพ้อทำผมหลง